สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปเขาโคกเขาป่าหาเก็บแหวมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ประเทศนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ตำไปแล้วตำพริกแห้งแล้วก็กระชาย
เครื่องแกง
แล้วก็หอมแดงตำไปแล้วประเทศนี้ก็ใส่เนื้อกบ
หอมแดง แล้วก็
ใส่กบไปสี่ตัวค่ะ ผู้ใดบ่กินกบเนาะก็สาวเจ้ยสิเฮ็ดน้ำยาเห็ดนั่นแหละ แต่ว่าสำหรับเอ่อสาวเจ้ยก็สิใส่กบไปนำสี่ตัว เพื่อความฟู
เข้มข้น
เข้มข้น บัดนี้คันผู้ใดบ่กินเนื้อ สัตว์หรือว่ากินมังสวิรัติโดยตรงก็บ่ต้องใส่ใส่แต่เห็ดเด้อค่ะเด้อใส่แต่เห็ดเลยก็ได้ตำเครื่องแกงแล้วก็ใส่ใส่เห็ดไป
แม่น
อันนี้ก็เห็ดที่สาวเจ้ยลวกไว้แล้วฟรีซไว้แล้วก็เอามาล้างบีบน้ำออก
หลักๆเห็ดไข่ครับนี่
หลักๆเห็ดไข่เห็ดรวม แต่ที่บ่ค่อยใส่ก็คือเห็ดผึ้ง อ่าจำพวกเห็ดผึ้งเนาะค่ะเนาะตำแล้วมันสิเละมันสิเลี่ยนน่ะนะ นี่เครื่องเคียงเฮา ก็มี เท้าไก่แล้วก็เลือดไก่พู้นคนเฒ่าเพิ่นก็โซเหลอยู่ทางเรือนตาโดยอยู่
แตกสวดสวดอยู่สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับผมเอามาเลย
นี่ อ่าลุยตำตำแหลกแล้วคันผู้ใดบ่กินกบกะใส่ปลาทูก็ได้ค่ะ
ใส่ปลาทูปลาดุกก็ได้ปลาคอก็ได้
ปลาดุก แม่น
ครับ
ที่นิยมก็คือง่ายๆก็คือปลาทูนั่นแหละง่ายๆอ้าวสาวเจ้ยสิใส่เห็ดบัดนี้
เนื้อไก่ก็ได้ แม่น
ตำ แหลกท่าแล้วทีนี้ก็ใส่เห็ดตำลงไปเลยสิบ่ได้ปั่นสิเอาสิเอาเห็ดไว้ยำนำแหน่
บ่ครับบ่บ่ปั่นครับ
เห็ดไข่หลักๆที่
บ่บ่บ่ได้ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง
เห็ดไข่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมสิตำให้เบิ่งพี่น้องตำเป็นบ่
บ่
มา
อืมตำบ่เป็น ไผสิตำบ่เป็น พี่
<laughs>
พี่จิ๋มกับพี่เฉิดเลาเฮ็ดเลาใส่ดอกเห็ดเลยเลาสิใส่อันนี้แล้วเลาเฮ็ดน้ำยาป่าแบบว่าเอา
แม่น สิได้เป็น texture การยำ
แม่น แล้วก็ เอาปลาทูเฮ็ด อันนี้แล้วน้ำยาแล้วบัดทีนี้ก็
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
สิใส่เอาปีนมึบเลยบัดนี้ อืออือ เอาซามเถาะหลายอยู่เห็ด
อืมมีฟงแน่แหละธรรมดา
นี่ก็เคี่ยวกะทิบักพร้าวสองหน่วยค่ะบักพร้าวสดๆเลยตาโดยเป็นคนขูดปวกก็มีละโงกก็มี
แม่นครับบ่จำเป็นต้องเป็นเห็ดไข่เด้อพี่น้องเห็ดดินเห็ดข้าวแป้งเห็ดนาแลเห็ดละโงก เห็ดปวกเห็ดได้เบิดครับ
ความความจริงเห็ดเห็ดนาแลกับเห็ดข้าวแป้งเห็ดดีกับเห็ดข้าวเห็ดเห็ดไข่
แม่น
หยังสิอันนี้กลัว ใส่ไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆ เอาแบบเข้มข้นฟูๆเลย
นี่นะครับ
หลายๆก็ดี
เครื่องแกงเราเน้นๆบ่ต้องห่วงครับ
เน้นๆเลย คนเฒ่าก็บ่ให้เพิ่นยากดอกถ้าให้เพิ่น
บ่รออย่างเดียวรอรอ
มา
รอแซ่บได้เลย
โอ้โห สู้หลี
เพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่น
กัน สู้หลีกันบักอย่างดังๆเลย
เพิ่นผิดกันนะ
เออเราคุยกันเรื่องธรรมะธัมโม
<laughs>
<laughs>
นี่แหละครับชมรมผู้เฒ่าก็จั่งซี้แหละ
อืม เออ เละไม่ออกเลยแน่นเครื่องแน่นๆ
ตามจริงใส่ผงชูรสน้ำปลาแดกกินได้เลยเดะนี่
แม่นแล้วเนาะก็ซ้ำป่น เออ เอื้อ
บ่ต้องใส่ทัพพียากพี่น้อง
กะทิเกือบแตกมันแล้วแหละฟ้าวค่ะพี่น้องมีงานต้องไปอีกเอ่อผู้เฒ่าเพิ่นก็ท่าโดนแล้ว เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกแต่ว่า สาวเจ้ยก็สิไปงานใหม่นำเร่งไฟใส่จนว่า อ๋อแตกมันอยู่เห็นบ่มันมันนั่นมันสุดๆเลยเด้ออ้าย
ครับให้สุดๆฮอดปลายยางพู้นนะ
อือ โอ้คนจั่งซั้นจั่งใดคือบ่คนอันนี้เออ กวนตั่วเนาะจับหม้อบ่ต้องไปจับโคกจับหม้อ เออ คนไปเรื่อยเรื่อย
คั่ว
คั่ว เฮ็ดแค่ปิกนิกเลยฟ้าว น้ำต้มปลาแดกเทใส่เลยบัดนี้ เออ เทใส่ในหม้อเลย น้ำต้มกบนั่นแหละ โตเข้มข้นอยู่ทางใต้นี่ตัวก้นหม้อ
เอาลงบ่
คนแล้วนี่ อันนี้ขาเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้องดำๆขาเห็ดปวกขาสุด ตัวใดตัวบ่ได้
เรื่องข้นบ่ต้องห่วงเข้มข้นครับ
มีมีฮอดเห็ดมันปูนำสองสามดอก
อืม
<laughs> เบิ่งติล่ะเข้ม
สาวเจ้ยได้เฮ็ดนี่บ่ต้องห่วงครับ
เข้มข้นบ่ขี้ถี่เครื่องเลยแหล้ว
พู้น ซาวจั่งใดก็พ้อตอนข้น
นอกจากนอกจากเฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเองคือเฮ็ดซาวน้ำปลาร้าเลย
อ่ะโอเค
เฮ็ดแบบฟ้าวๆจั่งซี้นะเฮ็ดแบบหิวๆนั่นซาวน้ำปลาแดกเลย รอเดือดแล้วก็ ใส่เท้าใส่เลือด เดือดล่ะ ใส่เท้าลงไปโดนเติบแล้วใส่ตีนไก่อื้อ
ใส่แล้วครับเบ็ดเสร็จแล้วเลือดก็ใส่เลยเพราะว่า
เลือดก็ใส่ กำลังเริ่มเดือดแล้ว
คือว่าแล้วฟ้าวจักหน่อย เดี๋ยวสิได้ปิดฝาหม้อไว้มื้อนี้
นี่ ยายใหญ่พี่นางแดง
หนึ่งสองสามสี
หนูเคิงยาย่จะไม่กล้ารอไปงานขาวดำค่ะเพราะว่าต้องฟ้าวไปงานขาวดำก็เลยนี่นี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะตอนนี้สิบเอ็ดคน
สาวเจ้ย สาวเจ้ยก็สิไปงานขาวดำนำอยู่ทางเฮือนตาโดยอีกโอ้ถ้าผุดกำลังนางโซเลนอนโซเลอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่ถ้าผุดก็สี่ถ้าผีก็สี่ เป็นแปดแปดเก้าสิบกับสาวเจ้ยกับบาววิทย์ แล้วหยังใบประกูด
ต้น ต้นหอมใบบักกูด
ต้นหอม
ลูกโดด
ใส่จักหน่อยอืม ซ้ำน้ำยาปลาแหละเพราะว่าเป็นน้ำยาเห็ด ปิดแก๊สเลยแบบนี้ เออ
เอ๊ะ
เอเล่ไม่ออก ไอ้ตักปีนขึ้นเอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ปาด อย่าเห็ดมามามาลุยเลยบัดนี้
เอา
มามาเด้อพี่น้องมา
มาครับลุยเลยมา
ลุยเลย กินเลยกินแล้วก็เหยียดขาแล้วมันนั่งบ่ได้ดี
ไอ้ตาทองได้เลย
ให้ตาทองให้ตาทอง
ไป
โอ๊ย
นะ
ตาทองกูรอด อีแม่ดิแล้วบ่มาบ่อีแม่
ยายโอแล้วว่าขุนมันข้น
อีแม่เฒ่าบ่เลย
อืม
ก็อื่นเราเนี่ย
เขาก็ว่าสันว่า เข้มข้น
อืม
ภาษาไทย
เราบ่กินข้าวปุ้นมักดอง
ไผ
ยายเลิศ
นะ
เออจ้า เราบ่กินข้าวปุ้นมักดอง
กินลงมันเป็นจะไดจังว่า
มาสิล่ะ
ก็ลองลองชิมดู
เออแซ่บก่อย
จะค่อยปล่อยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บเยี่ยมเลย
มา ตะลอยอุ้ยขูดบักพร้าวว่าท่านเจ็บแอวอยู่น่ะ
จังไหนจังบ่
มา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 เต็มอยู่นี่
หูตื่นหูตื่นใจเลิศนะ
ยังเจ็บแอวอยู่เมื่อวานนี่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ได้กินตีนมักตีน
อ่าบ่มีเขียว
อ้าว
มักตีนไก่ไรบ่มักตีนคน
ลูกน้ำ
นี่เจอเอาหมา
นั่งว่า
มาหายคอแน่
น้ำไม่ค่อยกัน
เก็บไปยกขาถึงมันเลย
เอาหน่ะเครื่องหาหมองนั่ง
พี่ทั้งพี่
นั่นนั่นขางยายโอก็ได้นั่น มาเด้อยายหลักมาเด้อ ครับ
อย่าเฮ็ดโพ่น อย่าเฮ็ดหยังให้น้ำยาปลาเปลือ
น่ะ
ผู้ใด นะ
เขาจะลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็กินอยู่หรอก
ยันเพชรเพชรจังสียันน้ำตาหน่อย
ตายแล้วตัว
นี่มันยังเอาบ่แยกหน้า
มาพี่น้องนี่
เลย
ลูกดูน้ำ
แถวบ่มีกินลูกโดด
เยี่ยมมาเสีย
ขากเลย
เบิ่งแบบพริกดู
ยังว่า
โซ่ที่เอามาโซ่ที่ซื้อ
ไม่แพงที่บอกพริกแพง
เอามาโซ่
เพชรกะเลียงบ่พริกหยัง
ขาว
พี่ไข่
ต้องพอกำลังสวด นี่มันเถามาเห็นมาแล้วไปใส่ไปใส่
อืมนะ
บ่เห็นเลย น้ำยายังอีกเจาะที่ขนแข็ง
เห็ด
เห็ดโพดยังวะ
บ่
เห็ดไข่
เอากบ
กินเลย
แล้วว่า
มาพี่น้องมาตำ
แม่น้อยอีกได้บ่เนี่ย
มันยังเสียงสวยนะ
แม่น้อยแม่น้อย อืมต้องเลยอยู่บ่ น้อยคือกัน
ได้
ดูกันบ่
แม่ว่าข่อย ข่อยกินทางเขาเสียนะ
จังแม่นจังแม่น
อยู่ดีอะกินทางที่
บ่เป็นหยังบ่มีโควิดหรอก
อยู่ใกล้โอ้ย
หาไปชงพอเบียร์ก่อนพอเบียร์ยังมาบ่ได้ พอเบียร์ค่ากอดเอาลูก ร้อย
ไร
อ้าวเย็นๆเลย
นะ
โอ้ยเอามาส่งใกล้นะเออมาส่งใกล้เอา
จะเหลือรอนี่หรือยัง หรือยัง
อันนี้แล้ว อันนี้อันนั้น
ถ้าบ้านหาที่ถูก ผมก็เลยนอน ถือไปเจอเจออยู่
ยังสาวมา
เป็นจังไดยายสาว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่หักพี่
ต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศแต่ว่า
ยายสาวเราบ่กินเผ็ดครับ
ยายหมิวก็ว่าบ่ค่อยเผ็ดแซ่บแห้งมื้อนี้ยายโอ๊กอะ
แซ่บ มันบอกเป็ดหรอกเป็นถึงลูก
ยังจ้า
อุ้ยหน้าคือดำแท้
พี่น้องนี่มาเบิ่ง
ได้หนาบ่ยังงาม
มาเบิ่งแซ่บมาเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่ง อืม
หัวหมอ
บ่แม่นวางซั่นเบิดอีหลีครับพี่น้อง เบิดอีหลีเลยเบิด
ยังไงแซ่บ
เบิดจังสี่เลยครับ นี่ล่ะจังสี่เลยครับนี่
นี่แหละจัง
นี่ล่ะมันจังแซ่บนี่กินกินต้องกินให้เบิดเทื่อเดียว
ความ ภูมิใจที่เฮาหาเฮ็ดไข่มาได้แล้วเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแล้วกินผู้เฒ่าผู้
แม่น กิน กินกินเทื่อเดียวให้เบิดจังสี่ล่ะมันแซ่บพี่น้อง ปุ่นได้
หา หามาอักไปหลายๆนี่น้ำยาข้าวปุ้น
บ่ได้ บ่ได้ตักให้หลายที่นั่นยายสาวนั่น กิน
เพิ่นกินน้ำมาอิ่มๆ
เอา เอาน้ำให้เราแน่เฮ้ยเราเผ็ด
อยู่ข้างหลัง น้องเก็บ เมียนเบิดแล้ว
แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี น้ำยาเห็ดไข่เนาะค่ะเนาะการันตีแซ่บคันผู้ใดบ่มักกบใส่กบกะใส่ปลาทูก็ได้เด้อค่ะเด้อ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ๊ายบายเอามาหอดจ้าเขาถอด แล้วก็ไป
สิไปไสนะ
ไปงานเขาดำไปงานเขาดำ
เอาบ่ไปกับสาวเจ้ยนะ
ไปไปเจ้าเล่งนะ
ไปอยากไปไป
อยากไปไป
เออ
ไปเออกลับบ้านจะมาไปมานำ
อยากไป
โอ้กลับมาจังจังสิมานำ
จ้า
แล่นนำนะ
เออจะเล่นน้ำกล
ไปทำงานก็ได้
เล่นน้ำงาน
อืม มาล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
มาสายเนี่ย
มาซาก็มู
มาเมียหมอมาล้างหมอ มาถูหมอ
ตัวนั้น
เบิ้ลแล้วเด้นี่เบิ้ลแล้วเด้นี่กานิกาเบิ้ลแล้ว
แล้ว โอ้แซ่บ เผ็ด
เผ็ดบ่เผ็ดพอดีเด้เนาะ พอดีเป๊ะเลย
คืนนี่แห้งแบบ
เอามาซาก็มูครับ สัตว์เลย เดี๋ยวมื้อแลงสิกินของหวานมานี่พี่น้อง
มาค่ะ
อืมแซ่บ แซ่บแฮง มื้อแลงมีเมนูหยังนี่
ลอดช่อง ช่วงบ่ายค่ะไปกินเด้อ
จัดไป
สูตรโบราณ
สูตรโบราณ
นะ
บีบเอง
แม่นเฮ็ดเองแบบว่าแม่เราเฮ็ด
โอ
ค่ะทำขายมามากกว่ายี่สิบปี
้ แม่นแม่น
เดี๋ยวสิบอกอืม
ตะกี้เราหาบขายเนาะ
แม่นหาขาย
หาบขายนำบ้าน
น้ำบาน
ประดับธงไปโดยที่ต้นบานข้าง
ลัดธงไปแล้วคิดว่าเราหาไปืจังใดก็ยังเฮ็ดอยู่อู้ย
อ ม เอารอติดตามครับพี่น้องลอดช่องสิงคโปร์
ลอดช่อง
ลอดช่อง
มันสิมาสิงคโปร์แบบไหน
นะ มาเลเซียซะนะ
ๆโอ้หลับหลับเพียงกับโป้
เอารอติดตามครับ
เออ
<laughs>
มันจะเป็นจังไดเนาะ